สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคน อันนี้มาซื้ออันนี้สองอันนี้ ซัดฟิวสองอัน
อืม
ไม่รู้จะเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันโซนมันโซนเผาตังค์ชัดๆเลย ซื้ออันนี้ได้นะเทพไปหา อันนี้มันเป็นการ์ดสุ่ม
แมทธิวได้อะไรครับ ได้อะไรครับ
เอาอันนี้แหละทำไมมันไม่เข้าอ่ะ จริงเหรอ
เราอยู่คนใส่ไม่ถูกกล่องโชว์โชว์
นี่ครับผม
Okay.
กาอะละ
อ่ะ
สวัสดีครับผมมันปันครับ Channel นะครับ
แม่คือคนนี้นะ
อย่าไปสนใจเด็กข้างหลังครับ มันยังไม่รู้จักความยินดีต้อนรับสู่ PUNPUN ครับ Channel นะคร
เอั
บ
อ
ใครที่เป็นเพื่อนนะ ถ้าดูคลิปนี้อยู่คลิปนี้ถ่ายทำวันที่สิบห้า
แม่คืออยู่นี่นะทุกคน
ไม่น่า
สิบห้ามีนาคมสองห้าหกห้านะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วย ถ้าคอมเมนต์ได้กดไลค์กดไลค์ คอมเมนต์ด้วยว่าไปไหนมาบ้าง
แล้วแม่ทิวด้วยนะกดไลค์ subscribe แล้วก็ไปดูกันเลย
อันนี้แค่เพื่อนนะ ไม่ใช่ใคร พ่อตาแมทธิวแม่ปุ้ย และอย่าบอกว่ามากรุงเทพมากรุงเทพ มาทำตอนนี้เราจะไปไหนครับ ตอนนี้
ไปสยามพารากอนครับ
ใช่ เด็กมันนอกเข้ากรุงครับปากค่ากับกรุงเทพตอนนี้ห่างกัน
พรุ่งนี้แม่ซิวไปทะเล
สิบชั่วโมง
พรุ่งนี้มะรืน
เมื่อลืนเมื่อลืน
วันที่สิบแปดไปทะเล
พ่อต้องรับคิดด้วย
วันที่สิบแปดเลยครับ
เด็กคนนี้อย่าไปสนใจเขาเลยครับ เขาแบบ เขาไม่รู้จักความ เขาจะเป็นเด็กกระโปรง
ไม่ แม่ซิวขอคุยได้ไหมครับตา
อืมนั่นแหละ
เฮ้ย
นี่ครับมันนอกเข้ากรุง มีแต่สิ่งที่ไม่รู้ที่ไหนไม่รู้ เคยมาแล้วรอบนึงก็เถอะ
วันนี้หนูดีใจมากได้ไปนะช่วยกัน
ที่ท่าเรือบางนะ
ทุกคนอยากไปไหม
อยากไปไหน
เออแม่ซิวอยู่นี่นะทุกคนแม่ซิว
ก็ต้องตกใจเลย
ไม่มีอะไร ปกติ
ที่เรียนอยู่นะทุกคน
อืมโหที่อันนี้ก็เยอะแยะตลอดเลย ไปใส่แม่ครับ ทุกคนปิดคลิปก่อนไหมครับทุกคน
โอ้ย
ไม่สนใจ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันอีกนิดนึงนะ โอเคทำไมครับนี้ต้องผ่านทางด่วนบ้างเนี่ย ต้องผ่านทางทางด่วนมี
อ๋อยังไม่
มีเป็นมีเรื่องเยอะตั้งแยะนะครับวันนี้ก็เขาโดนจับแล้วแต่ไม่สามารถออกสื่อได้ มั้งนะครับผมไม่ดูเรื่องสื่ออะไรทำมาคลิปมาหรือตั้งแต่ห้าขวบ เพื่อนเพื่อนทุกคนตัวนี้สิกรุงเทพอะคุณยายไปไหนมาบ้างเหรอ อะไรพ่อพูดเอาหมวยหายคือเพลงอะไร เพลงเอาหมวยหาย
มวยหาย
ไปไหน เพลงสวยกรุงเทพ อิจฉาไหมล่ะอิจฉาไหมล่ะ เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะคลิปนี้เราไปเพื่อนเพื่อนทุกคน แต่เพื่อนอาจจะไม่ได้ดูคลิปนี้ก็ได้นะเดี๋ยวตอนถ้าเปิดเรียนมาเดี๋ยวจะบอกนะ
หัวตู้
อ่าเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ครับ
เจอกันที่
พารากอน
สยามแล้วก็สีผู้ที่เต็มสิ
ครับ
สวัสดีแม่ซิวเอง แม่ทุ ก็ที
แมทธิวจะไปเที่ยวไหนลูก
แม่ทิวจะไปเสียอะไรจะไม่ได้
สยามพารากอน
เสือเสือแล้วกัน
<laughs>
เอ้ยดูเจ็บ
สวัสดีครับแล้ว
เห็นตึกไหมตึกกัน ตึกยาวมาก นี่ไงตึก ผ่านมาเยอะมากเลยทุกคน ทุกคนดีใจมาได้ไปกันแล้วมีไอจีด้วย พบแม่มา แล้วก็พบตุ๊กตามาด้วยแค่ แหม เย่ตุ๊กตา
อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมแล้ว
บ๊ายบาย
นี่เพื่อนเพื่อนทุกคน อันนี้มาซื้ออันนี้สองอันนี้ ซอสชิลสองอัน
ซื้อที่ไหนครับ
ฮะ
ซื้อที่ไหน
ไม่ชื่อเลยนะ
สยามพารากอน
เออ เรียกไปหาสองอัน เอาเป็นแพ็คอย่างเงี้ย เพราะเป็นแพ็คใหญ่ต้องซื้อตรงนี้
เขาขายเป็นแพ็คเหรอ
ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยเก้าสิบเนี่ย
หนูจะเอาแพ็คหนึ่งเหรอ
เออ
มันเป็นเป็นการ์ดสุ่มใช่ไหม
ใช่
เอาโอเคเอาแค่นั้นพอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สามอย่างไป
โอเค
มันยอดม
ของน้อง
ผมเทไปหา
าก
ไปกัน
เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูนะครับ
ครับผมอันนี้เอาไว้แต่งด้วยกันนี่ไง
อืม
ไม่รู้จะเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค
ซื้อเอามาดิโอไม่ใช่ ไม่เอาไม่ซื้อนี่ไง ตรงนี้มันโซนมันโซนเผาตังค์ชัดๆเลย ซื้ออันนี้ได้นะเทพไปหาอันนี้มันเป็นการสุ่ม อะไรมองทำไม
ทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังหาอะไรที่เป็นนารูโตะสักอย่างหนึ่งอะแต่มันมีตัวอะไรมาก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
นู้นเอาแล้วก็มีเต็มเลย
เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะเริ่มเข้าขากับไอ้พวกนี้แล้วสิ โปเกมอนหรือ น่าสนใจนะ โอเคตัดสินใจแล้วเอาโปเกมอนนี่แหละ ได้ของพี่เกตหน่อย
โอ้ my god เปลืองงบเปลืองงบ
ไม่พอ
เอาเอาตามงบ
มันไม่พอล่ะ ไม่ได้ของที่เกตหมดเลย
ไอ้เนี่ย
แมทธิวได้อะไรครับตัวอะไรครับ
เอาอันนี้แหละทั้งนั้น
เอาเลยครับพี่ไปเลย
มันใหญ่ยังไงอ่ะมันใหญ่ยังไง
ใส่ตามร่อง เรียนนี่
มันจะมีร่องเห็นไหม
ลองไงเอาหัวดำถูกแล้วมันไม่เข้าอ่ะจริงเหรอ
เราอยู่คนใส่ไม่ถูกกล่อง
เอาเหรียญมาให้หนูกินหน่อยดิ
เอาใช่ไหม
เอาหยิบไหม
เออ มาดิ
เอาอีกเหรอ
ได้เป็นกาอาราเหรอ เออใช้แรงในการสู้เว้ย
ใช้ไหนของเล่น
อยากได้อะไรเอาพูดยังไงเวลาขอน่ะ พูดดีๆสิ มันได้อากาละดีจัง
อยากได้อยากได้ซาสึเกะมากกว่า
มาโชว์ข้างหน้าหน่อย โชว์กาลามาข้างหน้า
มันใส่ไม่เข้า
นี่
เฮ้ยจะมาล้วงเอาเงินพ่อไม่มีเงินนะ
นี่
เอ้ยต้องขอดีๆเขาไม่ได้เอาเงินหรอกขอดีๆบอกพ่อดีๆ ขอขอเงินหน่อยครับเร็วไม่ไม่เอาพูดดีๆจะเอาไปเอาตัวไหน
ขอบคุณเลยค่ะ หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
ไม่บอก
ผมไม่เอาจะไปซื้อของข้างบนต่อ แป๊บหนึ่งมันใส่ไม่เข้าโหน้ำเต้ามันเนี่ย
หืม
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อืม
โอ้ย เออ
ให้พ่อดูให้ ของไม่ทิ้ง
นี่ เงี้ย
โชว์โชว์โชว์
นี่ครับผม กะอะละ
ว้าว
อยากได้สัก
อ่ะเดี๋ยวพี่ปันพาไปทำ
เอาวันไหน
อ่ะพี่ปันเก็บก่อน
อย่าเป็นเรื่องของพี่ปันเอง
ใส่ในกระเป๋าก่อนใส่ในกระเป๋าก่อนได้ไหม
ไอ้นี่ไอ้นี่ จะไปเลือกแมวทำไมมันไม่คุ้มอ่ะ เลือกกะละดีกว่า
แป๊บนึงใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อพี่ปันเอาที่ใส่ก่อน
มันใส่ไม่เข้า
หนูจะไม่แล้ว
พอนะห้ามขอของในหลิวโอเคไหม
ขอ
สัญญาเกี่ยวก้อยกัน
แต่สำหรับผมมันจะไปซื้อข้างบนอีกรอบหนึ่ง
เที่ยวนี่นะเที่ยว
แล้วจะมานี่ก่อนต้องเอาเงินเขินเอง
มาพี่ปันลองหยอดดู
อย่าไปเรื่องที่ทำให้ เอากดไป มาละเอาไปอันไหนพาไปเอาไหน
อย่ามาข้าดูจับเลย
เอาไหน
พาน้องไปดูฝั่งนู้นด้วยปัน
เอาไปฝั่งนู้นแล้วมีอีกหลายตัวไปดูไปดูเอา
เอาหนึ่งโทเค็นนะ
ไปดูดีๆก่อนสิน้อง
มันมีแบบรุ่นสองโทเค็น
โอ้ยเยอะแยะเลยอ่ะ
นี่แม่ทิวอันนี้น่ารักแม่ทิว แม่ทิวดูนี่แม่ทิวนี่นี่
แม่ทิว
แมว
ให้หนึ่งเหรียญให้หนึ่งเหรียญโทเค็น
เอาไหม
จะได้ปิกาจูปิกาจูไม่ได้
เดี๋ยวดูร่องยัง
เอ้ยไม่ใช่หนึ่งอันนี้ไม่ใช่สองโท
เออ
พวกไปใส่ปืนสองโทเค็น
เค็น
อันนี้สองโทเค็น เอาแปะแรกที่ว่าเลือกเลขหนึ่งอะ เลขหนึ่งอะ
ไม่อยากได้
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงนี่สโกะนี่ไง
แต่มันไม่ใช่ในตุกโกะมีหลายตัว
อ่ะหยิบมาเลยหยิบมาหยิบมาอ่ะแม่แม่ตรงนี้แหละแม่
เอาไหน
นี่สีฟ้านี่ อ่ะแม่ทิวหมุนเลย
อันนี้มันก็เหมือน
อ่ะหมุนหมุนหมุน
หมดเลย โอเค โอเคว้ายน่ารักอ่ะ
ทันจิโร่
โอ้ได้ตัวดีด้วยล่ะ
ได้ได้ โอ้ย
ไปไปมานี่แล้ว
พระเอกใช่ไหม
ไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่
ตัวได้ตัวพระเอก
เฉยเลยไม่ใช่ตัวตัวพระเอกใช่ไหม
ไม่พระเอกนี่ไง
ว้าวสุดยอดเลยเอาโชว์พ่อตามนี้ โชว์หน่อย
พ่อมันยัดยังไงให้มันเข้าไปได้เนี่ย
แม่อยากเล่นอ่ะพ่อ
เงินตัวเองแล้วกัน ตอนนี้ครับอยู่ที่โรงโรงจอดรถไม่ได้ไปไหนสักทีนะครับเนี่ย ตอนนี้เที่ยงสิบสี่แล้ว
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
เซนทรัลเวิลด์
จริงๆด้วย
ระวังหัวมัน
อันนี้เป็นอะไรเกี่ยวไหมเนี่ย
เป็นฐานเป็นฐาน
เนาะ ไหนดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย จิ้มยังไงตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึง
หมุนอีกทางนึง
ว้าว
หมุนมาอีกทางนึง
ว้าว อ่าใส่หัวเลย
จะขึ้นข้างบนไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวนะเอาลึกๆก่อนนะมันต้องใช้แรงอุ้ย ต้องใช้แรงมโหฬารเลยนะ มันเหมือนมันไม่ค่อยแน่นเลยแมทธิว
มันเป็นแบบนี้แล้ว
เอาจริงเหรอ ทำไงนี่เหรอ ว้าว
แค่เก็บใส่เข้าไปเหมือนเดิม
เท่เลยอ่ะ
ป้าใส่ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวหายเลย
แล้วแมวหนูก็น่ารักมากเลย
แม่เอาเอาใส่ไว้ในนี้ก่อนมันจะหาย
เราได้สองอันแบบนี้อันเดียวเต็ม
ใส่ก่อนนี้เนาะ
เอ๊สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนี่เรามาที่นิทรรศการโทโตโร่ไม่รู้ว่าที่ไหนก็ไม่รู้ นี่อันนี้สแตมป์ได้ด้วยมาดูข้างใน
เอาไป
มันคือมีแนวกั้นเงาสิ่งที่ผมไม่รู้จักนะครับถามคุณปุ้ยเขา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 เกเขารู้จักมาตั้งแต่สมัยเก้าสิบเขาเก่งมาก
รู้จักโทโทโร่อ่ะ
คือตัวอะไรครับเนี่ยมันมีงานเขาว่า
ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยโทโทโร่
อย่าไปจับ คือเขาก็ไม่รู้จักนะครับ นี่ โอจี จีบี โอ้ไม่กด เป็นกล่องเป็นกล่อง ตัวอะไรมันเป็ดเหรอ
เป็ด
น่ารัก
ไปส่อง โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้
เอ้ยเป็น
เอ้ยนี่ไงแมทธิวมาส่องนี่นี่
มันคือโทโทโร่
คือหลังมัน
ดู
นี่ไปลองหัว
อ๋อ อันเนี้ย น่ารักค่ะตัวตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวเล็ก
หนังโคตโร่หนังโคตโร่
นี่ไงแมทธิว
ปั๊ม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 
มันไม่มีปั๊มเหรอ
อ๋อแผ่นเขาเขาอยู่กิจกรรมเนาะไม่มีปั๊มปั๊มปั๊มแผ่นนี้ก็ได้ ปั๊มเป็นที่ระลึก
ที่ว่ามันพัง
แมทธิวเอาปั๊มก่อนแมทธิว เอาที่มาปั๊มเร็ว เก็บเอลเก็บแอลกอฮอล์ได้ไหม
มีปั๊มด้วยมีปั๊มด้วย
เอาปั๊มใส่ของตัวเองนะ ปั๊มไม่เป็นที่ระลึกเราไง
อ่ะ ตรงไหน ปั๊มมันไม่มีที่ปั๊มเขาเขา
เอาให้ที่ปั๊มแล้วไม่ที่กดเร็ว
โอ๊ย ไม่
จับมัน โอเคพอแล้วตัวเดียวพอเดี๋ยวไปปั๊มที่อื่น
ตัวอะไรไม่รู้จัก มันหมุนได้เหรอที่มี เรามาหลงทางไปด้วยกัน อุ้ยมันมีหนังสือเป็นเล่มๆด้วยนี้อันล่าสุดเฮ้ยผมจะเน้น Netflix อยู่นะ นี่ไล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 ่
ที่เขา ทำ
อันนี้ นี่ไงสมัยนี้ใช่
น้องเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แม่แม่ให้ถ่ ถ่ายรูปไง
ไม่แปลไม่แปลมันเลย
อะไรปุ้ย
เราคิวเหรอ ออกแล้วเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงนะคะเอ่อบริเวณด้านหน้านะด้านหน้าของน้องเนโกบัสไม่ ไม่ห้ามนั่งแล้วก็ไม่รบกวนแตะโดนตากับจมูกนะคะ เอ่อบริเวณที่นั่งได้จะเป็นสองขาด้านหลังเท่านั้นนะคะแล้วก็ข้างในนะคะ
ครับ ครับผม
ห้ามไปโดนตาเขากับ
แฟนจ่ายพ่อหน่อยลูกแล้วก็ตกแอลกอฮอล์
มันจะเป็นรอยมันจะไม่สวย อยู่ดีก็ลากมาอยู่ดีก็โดนลากเข้ามาเฉยเลย
เขาชื่ออะไรนะคะเนโกบัสค่ะ เนโกบัสรถบัสแมวค่ะ ไปกรุงเทพค่ะ
อ๋อ
รอคิวก่อน อะไร
เนโกบัสเข้าคิวด้านนี้นะคะ เนโกบัสเข้าคิวด้านนี้นะคะ
เดี๋ยวมันแข็ง เฮ้ยอ่ะอ่ะคิด
หนึ่งสองแชะ แชะเอาเข้าไปในรถแล้ว นั่งในรถ นี่มายืนตรงนี้เห็นไหม ยืนตรงประตูเห็นไหมกับน้อง แมทธิวล่ะ ครับผม ป้า ป้าแม่มีคนต่อคิวอยู่ มาแม่ลงมาเร็ว เดี๋ยวไปต่อคิวตรงนู้นแม่ อ่าไปต่อคิวฝั่งนู้นก่อน
ไปต่อคิวก่อนไปต่อคิวต้องไปอีกเหรอ
จะแจ้งให้อีกต่ออีกรอบหนึ่ง
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เข้าทางนี้พ่อ
ต่อคิวที่ไหนครับ อ๋อตรงนี้ ลืมดู พ่อก็ลืมมองดูว่ามันเปิดเข้าตรงนี้ได้ อ๋อที่โหลทุกคน
ไม่คือไม่คือไม่คือต่อคิวต่อคิวต่อ
จับพ่อหน่อย
ขออนุญาตเจนะคะ เดี๋ยวเข้ามาข้างบนไม่สามารถขึ้นไปยืนได้นะคะ
อ่า
แล้วก็ตัวน้องห้ามจับนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ
เอ้ย เราต้องถ่ายข้างล่างขึ้นไปไม่ได้นะ น่ารักไหมโทโทโร่ ผมไม่รู้จัก
ตัวนี้ไม่รู้จักเหรอ
เออ นี่ที่เดินเข้ามาเห็นเลย แม่เห็นอยู่เชียงใหม่ก็มีนะ เพื่อนแม่ยังเคยค่ะเขาไปถ่ายรูปกับตัวนี้ น้องกาญจนโนหันเทศย้ายไปไกล อยู่คนเดียว ตอนเอาเสื้อไหม ไม่ ไม่รู้จักไม่ต้องเอา ถ้าผมติ่งก็จะซื้ออยู่ ต้องมีการ์ดโทโทโร่การ์ดโปเกมอนโทโทโร่ถึงจะซื้อ คุณ
สนุกมากไหมครับเห็นคนนี้
ฉัน
คนนี้ที่อยากมาใช่ไหมครับ
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นสวนสัตว์ใช่ไหม
สู้ตายหน่อย
เข้าใจว่าเป็นสวนสัตว์
พ่อเขาจะไปดูสัตว์
นี่แหละสัตว์จริงไหมล่ะ โอ้โห ก็เป็นไงเป็นไอ้ตัวนี้พอใจไหมหรือว่าเสียใจ
ไปแม่เชิญเลยแม่
สวัสดีครับคุณฮะ
ชูสองนิ้วเลยสิลูกไม่เทียว ต้องคนถ่ายรูปหน่อยครับ
โอเคนะคะ หนึ่งสอง เดี๋ยวเอาเป็นเลนส์ธรรมดานะคะ หนึ่งสอง เปลี่ยนท่าได้เลยนะคะ
ยืนที่ ยืนตรงนี้ ยืน
โอเคหนึ่งสอง เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคน อันนี้มากินร้าน ซูชิเดนนะ มากิน แต่ ขอโทษดีนะครับ อาหารมันไม่อร่อยแล้วครับทีนี้รีบไปพักโรงแรมโรงแรมมันดีอ่ะเราไปสู่เออโรงแรมนิดนึง
ยังไม่ทิวด้วยอยู่นี่
อืมอืม
ไม่ทิวกินอะไรครับบอกบอกท่านผู้ชมสิ
อืม
ไม่ทิวกินข้าวผัดปลาแซลมอนกับอะไรนะซูชิโร ไข่พะโล้
กินกุ้งมันไปร้านด้วย เดี๋ยวได้ซ่อมดีกว่าเลยมา นี่นะครับน้องๆ อืม อร่อย อ่า มีอะไรบ้างดูข้างล่างมีอย่างเยอะเลยเนี่ยเอาหันดูสิ มีอันนี้ด้วยข้าวหน้าเนื้อแล้วก็ของพ่อกินข้าวผัดนะครับไม่รู้กินทำไมคนเดียว นั่นแหละ ดูดูให้คุณคุณปุ้ยนะคะวันนี้เขาแต่งตัวเป็นสาวเกาหลีสาวกับกรุงเทพนะคะ นี่ดูนี่บ้างดูนี้บ้าง อะไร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 โอ้ยให้ลูกชายทำงานอย่างเดียวเลย อ่ะ ไม่สนใจเลยเหรอครับอ๋อขอกินหน่อยได้ไหมครับ อ่า
โรงแรมห้าดาวได้นำเอสมาดูกันนี่มาดูนี่กัน
มันก็จะประมาณนี้อ่ะ มันมีอะไร มีอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย เออมันดูตื่นเต้นหมดเลยเว้ยไม่เคยมาอย่างนี้ นี่มีผีด้วยผี พี่ ตรงนี้มีกาแฟนะครับอันนี้ฟรีใช่ไหมครับ
พี่ครับผมกาแฟช็อต
ผมไม่รู้ นี่ผมกินไม่เป็นนะแล้วก็อาหารต้อนรับทุบได้เลยหนึ่งสอง ทุบนะครับทุบนะครับ ลองแตะนะครับทุบ แบ่งกันบ้างนะให้เป็นทุบบ้าง
จะไปอยู่ไหม
เขาไม่ได้แบ่งกัน พี่ว่าแต่ทำเยอะเกินไป
ไม่เยอะไม่เอาไปชิมชิมดู
มันคือช็อกโกแลตเหรอ
มาแม่ที่ว่าทุบต่อ
มันคืออะไรครับอย่าผมดม
นี่นี่นี่
มันคืออะไรอ่ะ
นี่เนาะ
มันคืออะไรอ่ะ
ต่อเร็ว
อันนี้นี่นี่
ทุบต่อแล้วไม่ได้ทุบต่ออีก
แม่มาทุบต่อเร็ว
ทุบไหม มันคืออะไรอ่ะ
ขนมนี่
มันคืออะไร นี่คืออะไรช็อกโกแลต
น่าจะ white chocolate อ่ะ ลืมถามเขากินได้ไหมน่าจะกินได้
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make